สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ กับคืนวันที่ 28 เมษายน 2566 นะครับ 21:51 น.นะครับ คืนนี้นะครับ มาดูกันกับ IQ Option นะครับ ในเทคนิค SMA 3 กับ SMA 5 นะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ คืนนี้ผมจะมานำเสนอในรูปแบบต่างๆนะครับ กับ SMA 3 แล้วก็ SMA 5 นะครับ อัตราการจ่ายอยู่ที่ 92% นะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ก็มาดูคู่เงินกันนะครับว่ามีคู่เงินคู่ไหนเข้าเงื่อนไขเทคนิค SMA 3 แล้วก็ SMA 5 หรือเปล่านะครับ มาดูคู่เงินคู่แรกนะครับกันเลย เดี๋ยวผมขอออกออเดอร์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ รออีก 27 วินาทีนะครับ สำหรับออเดอร์แรกคืนนี้จะเป็นในรูปแบบเขียวกลืนกินนะครับ เขียวกลืนกินนะครับ รอดูซิว่าอีก 13 วินาที จะเป็นยังไงสำหรับออเดอร์นี้นะครับโอเคนะครับสำหรับออเดอร์แรกถือว่า win นะครับชนะนะครับ ใสๆนะครับสำหรับออเดอร์แรก มาดูกันนะครับว่าออกออเดอร์ยังไงนะครับ โดยแท่งสีเขียวนะครับ แท่งแรกนะครับ ตัดผ่านเส้น SMA 3 แล้วก็ SMA 5 ชัดเจนนะครับ มองย้อนหลังอีกหนึ่งแท่งเป็นแท่งสีแดงนะครับ เล็กต้องเล็กกว่าแท่งปัจจุบันนะครับ แล้วก็ออกออเดอร์ในแท่งที่2นะครับในตำแหน่งที่ได้เปรียบหรือใกล้เส้น SMA 3ให้ได้มากที่สุดนะครับ จะมีโอกาสที่ทำให้เราชนะเกือบ 100% นะครับสำหรับออเดอร์แรกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ถือว่าในคู่เงิน EUR USD ชนะไปนะครับ win ไปสำหรับออเดอร์แรกมาดูออเดอร์ที่ 2 กันนะครับ อันนี้ตัดผ่านไปก่อนนะครับ ออเดอร์ที่ 2ค่ำคืนนี้นะครับผมเทรดในรูปแบบมือถือนะครับในระบบ Android นะครับเพื่อนๆที่ใช้ Android อยู่ก็สามารถดูเทคนิคดูวิธีการของผมได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ระบบ iOS ก็ดูเป็นแนวทางนะครับในการเข้าออเดอร์ได้นะครับสำหรับการเทรดในมือถือนะครับ โอเคตัวนี้น่าจะไม่ทัน รอดู คู่เงินคู่นี้ก่อนนะครับ EUR JPY EJ EJ ดูว่าแท่งสีแดงเขาจะจบยังไงนะครับ โอเคผ่านไปก่อนนะครับ ไม่ชัดเจน โอเคนะครับขอดูคู่เงินคู่นี้ก่อน เขากลับตัวขึ้นนะครับผมจะกดออเดอร์นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับตัวขึ้นก็รอนะครับรออีก รอก่อนรอเขาจบแท่งนี้ไปก่อน น่าจะเป็นอยู่ในช่วงเทรนขาลงอยู่นะครับรอให้เขาจบแท่งนี้ไปก่อน จะออกออเดอร์ในรูปแบบ SMA 3 ตัด SMA 5 นะครับ ถ้าเขาจบแท่งที่2ไปก่อน คืนนี้ขอ5ออเดอร์นะครับ เป็นไปได้ โอเคถ้าเขาย่อตัวขึ้นผมจะกดเพิ่มนะครับ เขาไม่ย่อตัวขึ้นก็ปล่อย นะครับปล่อยผ่าน เราสามารถกดเบิ้ลไม้ได้นะครับแต่อย่าให้เกิน30วิถ้าหลัง30วิไปแล้วจะกดไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ คิดว่าเป็นจุดที่ได้เปรียบนะครับก็สามารถกด เบิ้ลไม้ได้นะครับ ข้อดีของการเบิ้ลไม้ก็คือ ทำให้เราจบภารกิจ เร็วนะครับ แต่ข้อเสียของการเบิ้ลไม้ก็คือทำให้เราเสีย เยอะกว่าเดิมนะครับก็แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลนะครับคิดว่าถ้าเกิดเราได้เปรียบก็สามารถกดเบิ้ลไม้ได้ นะครับเหลืออีก7วินาทีนะครับสำหรับออเดอร์นี้ ในรูปแบบ SMA 3 ตัด SMA 5 นะครับ โอเคนะครับออเดอร์นี้ถือว่า win นะครับชนะนะครับมาดูกันนะครับเข้าออเดอร์ยังไงนะครับโดยแท่งแรกเป็นแท่งสีแดงนะครับตัดผ่านทั้ง2เส้นนะครับ แล้วก็เส้น SMA 3 ตัดเส้น SMA 5 ชัดเจนนะครับแท่งที่2อยู่บนเส้น ไม่ใช่นะครับแท่งที่2อยู่ใต้เส้นนะครับต้องอยู่ใต้เส้น SMA 3 และ SMA 5 นะครับเพราะเขาเป็นเทรนขาลงนะครับต้องอยู่ใต้เส้นตัวนั้นนะครับ แล้วก็มาออกออเดอร์ในแท่งที่3นะครับโดย จุดที่ได้เปรียบหรือใกล้เส้น SMA 3 ให้ได้มากที่สุดนะครับก็ทำให้ รูปแบบ SMA 3 ตัด SMA 5 ในออเดอร์นี้ ชนะไปนะครับ win ไปมาดูออเดอร์ต่อไปนะครับ ออเดอร์ต่อไป ตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเขาจบในรูปแบบนี้ผมจะกดลงนะครับ รอให้เขาจบแท่งนี้ไปก่อน โอเครอจังหวะ ถ้าเขาขึ้นมาอีกผมจะกดลงนะครับ กดออเดอร์เพิ่มอีก รออีก35วินาทีนะครับ ตัวนี้ในรูปแบบ แดงกลืนกินนะครับ รออีก23วินาทีนะครับ สำหรับออเดอร์ที่3จะรอดไหมนะครับ อีก10วินาที โอเคนะครับ ถือว่า win นะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับโดย นะครับแท่งแรกตัดผ่านเส้น SMA 3 แล้วก็ SMA 5 ชัดเจนนะครับ มาดูย้อนหลังอีกหนึ่งแท่งเป็นแท่งสีเขียวนะครับต้องเล็กกว่าแท่งปัจจุบันนะครับแล้วก็ออกออเดอร์ในปลายไส้แท่งที่2นะครับหรือใกล้เส้น SMA 3 ให้ได้มากที่สุดนะครับตัวนี้ในรูปแบบ แดงกลืนกินนะครับก็ถือว่า win ชนะนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับแต่ เราสามารถกดเข้าออเดอร์ในแท่งที่3ได้นะครับลักษณะนี้ถ้าเกิดแท่งที่2เราสามารถเรากดไม่ได้นะครับแต่นี้เรากด ในแท่งที่2ทันนะครับก็ถือว่า โอเคนะครับสำหรับ ออเดอร์นี้ตัดผ่านไปก่อนนะครับ ส่วนมาดูออเดอร์ต่อไป ตัวนี้น่าจะ ไม่ได้แล้วผ่านไปก่อนนะครับ ออเดอร์ต่อไป เหลืออีก2ออเดอร์นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ว่าจะมีตัวไหนเข้า เงื่อนไขหรือเปล่านะครับ โอเค มาดูคู่เงินคู่นี้นะครับ USD JPY UJ นะครับ UJ ถ้าเขาจบในรูปแบบนี้ ผมจะกดลงนะครับ ดูที่แท่งสีแดงให้เขาจบไปก่อน นะครับ ว่าเขาจะจบในรูปแบบไหน นะครับรอ ดู โอเค ไม่ผ่านนะครับ ไม่เข้าเงื่อนไขผ่านไปก่อนนะครับ โอเค มาดูคู่นี้ เดี๋ยวผมขอจังหวะ กดออเดอร์ก่อนนะ เหลืออีก30อีก25วินาทีนะครับ ตัวนี้ในรูปแบบ เขียวกลืนกินนะครับเขียวกลืนกิน สำหรับออเดอร์นี้นะครับเหลืออีก10วินาทีนะครับ มาดูกันว่าจะชนะไหมสำหรับออเดอร์นี้นะครับ คิดว่าน่าจะรอดนะครับน่าจะชนะนะครับสำหรับออเดอร์นี้ โอเคนะครับสำหรับออเดอร์นี้ถือว่า win ชนะนะครับมาดูกันนะครับว่าเข้า ออเดอร์ยังไงนะครับโดยแท่งสีเขียวนะครับตัดผ่านเส้น ทั้งสองเส้นนะครับมองย้อนหลังไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็นหนึ่งแท่งนะครับคือแท่งสีแดงต้องเล็กกว่าแท่งปัจจุบันนะครับแล้วก็ออเดอร์ในจุดที่ได้เปรียบหรือปลายไส้ นะครับที่ใกล้เส้น SMA 3 แล้วก็ SMA 5 ให้ได้มากที่สุดนะครับออกออเดอร์นะครับสำหรับ ออเดอร์นี้ก็ win ไปนะครับชนะไปสำหรับออเดอร์นี้มาดู ออเดอร์สุดท้ายค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้ มาดูคู่เงินคู่นี้นะครับ USD JPY UJ นะครับถ้าเขาจบในรูปแบบนี้ผมจะกดลงนะครับ เป็นในรูปแบบแดงกลืนกินนะครับ โอเค ถ้าเขายังไม่เลย 30 วินาทีผมจะกดเพิ่มนะครับ ถ้าเขา ย่อตัวขึ้นอีกกลับตัวขึ้นจะกดออเดอร์เพิ่มนะครับ ถ้าหลัง 30 วินาทีไปแล้วก็ ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับออเดอร์สุดท้ายค่ำคืนนี้ นะครับ โอเคเหลืออีก 27 วินาทีนะครับ มาดูกัน สำหรับออเดอร์สุดท้ายค่ำคืนนี้ว่าจะรอดไหม นะครับสำหรับในรูปแบบของแดงกลืนกินนะครับ คิดว่าน่าจะรอดนะน่าจะผ่านนะครับสำหรับออเดอร์นี้ โอเคนะครับถือว่า win นะครับสำหรับออเดอร์สุดท้ายค่ำคืนนี้นะครับมาดูกันในการเข้าออเดอร์เข้ายังไงนะครับแท่งแรกเป็นแท่งสีแดงนะครับตัดผ่านเส้นทั้ง2เส้นนะครับ SMA 3 แล้วก็ SMA 5 ดูย้อนหลังอีกหนึ่งแท่งเป็นแท่งสีเขียวนะครับต้องเล็กกว่าแท่งปัจจุบันนะครับแล้วก็มาออเดอร์ในแท่งที่3แท่งที่3นะครับ แท่งที่3โดยใกล้เส้น SMA 3 ให้ได้มากที่สุดนะครับหรือจุดที่ได้เปรียบนะครับก็ออกออเดอร์ ใน แท่งที่3นะครับ ก็ทำให้ออเดอร์นี้ชนะไปนะครับสำหรับ ในรูปแบบ แดงกลืนกินนะครับสำหรับ ออเดอร์นี้นะครับก็ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ฝากเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเทรด นะครับกับเทคนิคต่างๆใน IQ Option นะครับ ที่มานำเสนอให้กับเพื่อนๆที่ได้รับชมกันนะครับสำหรับโอกาสต่อไปก็จะนะครับ หาวิธีการหรือเทคนิคต่างๆ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคืนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ